Remember You หลากความรู้สึกจากซอกลึกของหัวใจผู้ร่วมงานส่งตรงถึงแตงโมภัทรธิดา พัชรวีระพงศ์ผ่านการร่วมงานครั้งสุดท้ายในละครคุณชาย ซึ่งแท่งศักดิ์สิทธิ์แท่งทองได้กล่าวถึงแตงโมไว้ว่า สิ่งที่ประทับใจในตัวแตงโมที่สุด คือความเป็นมืออาชีพ และการมีหัวใจนักสู้ แตงโมรู้ว่าทุกคนมองเขาอยู่ ในช่วงแรกของการถ่ายทำ ซึ่งเขามีปัญหากับการแสดงมาก ต้องถ่ายเป็นสิบสิบเทค จนต้องเล่นคนเดียว ทุกคนเอาใจช่วย แต่ก็แอบเป็นห่วง แต่พอผ่านไป สองถึงสาม สัปดาห์ แตงโมพลิกกลับมาเล่นได้ไหลลื่น และจำบทแม่นมากขึ้น ทั้งกองปรบมือให้เขา เขากลับมาเล่นอย่างสมความภาคภูมิใจ จวบจนวันสุดท้ายที่เราได้มีโมเมนต์ดีๆร่วมกัน มายุรีผ่องผุดพันธ์ได้กล่าวถึงแตงโมไว้ว่า แม้จะไม่เคยร่วมงานกับแตงโมมาก่อน แต่รู้จักน้องในฐานะเพื่อนสนิทของพี่ธงธง ซึ่งพูดถึงน้องบ่อยมาก พอเราได้เจอเขาก็สัมผัสถึงความน่ารักของเขาได้ทันที เขาเป็นคนใส่ใจและจริงใจจริงๆ เขามีความปรารถนาดีที่จะส่งให้กับสังคมผ่านประสบการณ์ที่เขาสู้มา เขากำลังวางแผนจะเรียนต่อปริญญาโททางจิตวิทยา เพื่อช่วยคนที่เป็นโรคซึมเศร้า ยังเคยคิดโปรเจกต์ช่วยคนด้วยกันเลย เสียดายที่ไม่มีโอกาสทำด้วยกัน ธนภัทรกาวิระกล่าวถึงแตงโมไว้ว่า พี่โมเป็นคนน่ารัก ไม่คิดร้ายกับคนอื่น เป็นเสียงหัวเราะให้กับคนรอบข้างเสมอ ถ้าพี่โมได้ยินก็อยากบอกว่าคิดถึงพี่เสมอนะครับ ปิยธิดา มิตรธีรโรจน์ได้กล่าวถึงแตงโมไว้ว่า บอกตรงๆว่าเสียดาย โมเขาบอกเองว่าเขาตั้งใจกับละครเรื่องนี้มาก เพราะห่างหายจากวงการไปค่อนข้างนาน เขาหมายมั่นปั้นมือให้งานชิ้นนี้เป็น masterpiece ของเขา แต่มองอีกมุมเราก็ดีใจกับตัวละครตัวนี้ ซึ่งมีนักแสดงที่ทุ่มเทให้กับบทบาทถึงสองคนมาร่วมกันสร้าง เชื่อว่าโมก็คงจะดีใจที่เพื่อนรักของเขามาเล่น กฤษกรกนกธรได้กล่าวถึงแตงโมไว้ว่า ผมผูกพันกับพี่โมมาก เรารู้จักกันมานาน เจอกันข้างนอก พี่โมก็จะวิ่งมาทักมากอดตลอด ด้วยเส้นเรื่องในละครเรื่องนี้ เราทั้งคู่ต้องอยู่ด้วยกันเยอะ ตั้งแต่ต้นผมสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลง จนมาทราบว่าเขาต้องกินยาซึมเศร้า เราก็ตั้งใจว่าจะต้องช่วยดึงเขาขึ้นมา ทั้งกองก็ช่วยส่งกำลังใจให้กัน จนผ่านไป เจ็ดถึงแปด คิว เขากลับมาอย่างสุดยอด มีพลังมาก ซีนสุดท้ายของพี่โม คือฉากที่เราทุกคนกินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตา ผมยังจำวันนั้นได้ดี ผมว่าละครเรื่องนี้เราทุกคนไม่ได้ทำเพื่อตัวเอง แต่เราทำเพื่อพี่โมด้วย คามิล่ากิติวัฒน์กล่าวถึงแตงโมไว้ว่า เรื่องนี้เราไม่ได้เข้าฉากด้วยกัน แต่เจอกันในกองตลอด ก่อนนี้เคยร่วมงานกันมา เรามีโอกาสได้คุยกันเยอะ เขาเป็นคนน่ารัก นิสัยดี แม้บางทีเราต่างรู้ว่าเขามีความเครียดในใจตามข่าว แต่เขาจะเฮฮาสนุกตลอด แจมรชตะได้กล่าวถึงแตงโมไว้ว่า ได้คำปรึกษาจากพี่โมมาเยอะนะครับ อย่างรถที่ขับไปทำงาน ทุกวันนี้ก็เกิดจากคำแนะนำของพี่เขานะครับ พี่โมบอกว่าออกเถอะมีประโยชน์กับการทำงานนะ ชี้ให้เห็นเรื่องความปลอดภัย และคำแนะนำของเขาจะคำนึงถึงส่วนรวมเสมอ ปานวาด เหมณีได้กล่าวถึงแตงโมไว้ว่า ด้วยความที่เราเป็นคนสไตล์เดียวกัน นิสัยคล้ายกัน ความตั้งใจในการทำงานของเราก็คล้ายกัน เป้ยเชื่อว่าเป้ยได้พยายามเต็มที่เพื่อโมแล้ว หวังว่าโมจะชอบ และดีใจที่เป้ยได้มาสานต่องานของแตงโมนะ และนี่เป็น Remember You ความรู้สึกจากซอกลึกของหัวใจผู้ร่วมงานที่ส่งตรงถึงแตงโมภัทรธิดา